คือจอมยุทธเด้เบื้องหลังคนนั้นพรธรรมาดาเนี่ยตุ้มบักห้อยขั้นแต่ละมืดแต่ละเวทเนี่ยโอ้ยปุ่มเทวล่าไห้กับการฝึกฝนวิทยาหยุดเพลงมวยจีนเนี่ยโอ้ยได้วามันทุกเฮ่นทุกทาเลยโดยจะพาะาพาดอกกะเลียนไอ้นุมบัตเมาจังหิโอ้ยมาต้องห่วงนักฟึกได้ไหม ง่ายๆเราบ้าหนังกินตัวเนี่ยก็อยู่น้ำก็ได้แล้วบ้าถต่น้ำจีนไรก็ไแล้วก็ดีนี่จากปานนั้นยังว่าต้อเอาป่านพระเอกหนังกินข้าไม่นางไม่อยู่ข้าก็ไม่ว่าอะไรคนเอิบแตมไ่